อีอันนี้แล้วมึงสิได้บ่บานนี่
ข้อยก็บ่กล้า
เด็ดได้มึงเขาว่าเขาเขามาสิบงวดแล้วได้นี่
น่าสนน่าสน
เจ้าอื่นนี่อันเบิดอันแต่ว่าอันเจ้าบ่าวเหย้าน่ะบ่อันผู้เดียว
เจ้าซื้อมาแล้วบ่
กูซื้อแล้ว
เจ้าก็บ่ซื้อเผื่อข่อยนี่
เอ้ากูจะไปฮู้บ่ว่ามึงบ่ทันได้ซื้ออีอันนี้แหม
โอ้ยเนาะก็ยังว่าข่อยบ่กล้าไปซื้อนำเลา
เอ้ามึงก็อย่าไปติมึงก็โทษติล่ะอีนี่มึงก็ส่งไลน์ติล่ะ
เพิ่นก็สิหายคอเอาอีกคือเก่าจะส่งให้ข่อยแหน่ค่ะซั่น
เอ้ยบ่เด้อ
เอาซื้อเจ้าซื้อเจ้าซื้อข่อยบ่ได้บ่ให้
ซื้อกูนะ
เออ
มึงเอาจักบาทมึงเอาจักบาท
ทุ่มสุดๆเลย เอาสาวคูณสาว
ถุงสุดๆสาวคุณเจ้า
เออ เออ
อู้อีอันนี้บ่ได้หอค่าเน็ตกู เอานั่ง
แมนแมนบ่จ้ะว่า
ไหนล่ะ
เอานั่ง ก็จังรถเบาเย้าเด้อนั่งมาจอดอยู่หน้าเฮือนนั่ง
ไหนล่ะ
สิบ้าหยังบ่แม่นสิมันอันนี้บ่
ขาเอาคาเหล็กมึงแท้ๆเลยนั่ง
อุ้ยแม่นแท้ๆเอ้ย
เอาขาเหล็กมึงแท้ๆเลย
เอ้ยเจ้าลุกเจ้าลุกเจ้าลุกก่อน
อิหยังล่ะอิหยังล่ะให้กูลุกให้หยัง
อันถ้าเรามาถามหาข่อยนั่นว่าข่อยบ่อยู่เด้อ ข่อยบ่อยู่
มึงมาอยู่
เออข่อยบ่
เออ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  เออเออเออเอาเอาเอา
อย่าบอกตอนนี้ว่าข่อยอยู่
เออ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 
ไหนล่ะ เห็นเมตาอยู่บ่
ฮะ
เมตา
บอมันบ่อยู่มันไปในบ้าน
ไปในบ้าน
เออ จะไปหยัง
จะมาเอาเงินค่าเลข
เอิ้นค่าเลข
เออ
เนี่ยมันก็ว่ามันเข้าไปในบ้านไปหาเจ้าตัว
ไปหาอยู่ไสคือบ่เห็น
มันก็ไปโดนแล้วไดมันบ่อยู่มันไปโดนแล้ว
โอ้ยเก็บยามใดก็บ่ได้จักเทื่อ สามสี่งวดแล้ว ติดข่อยไว้
เนี่ยมันว่าไหนเจ้าจะเครือบ่
บ่
มันคือว่ามันไปหาเจ้ามันไปหาเจ้าพุ่นละพุ่นละแต่นั้นมันไปในบ้านพุ่นละมันบ่อยู่ดอก
ข่อยนั่นเริ่มสิสูนแล้วล่ะ
เอา
นี่จะได้ว่าจะค่อยสิ ได้มันวะ
เจ้าไปนำหามันในบ้านเจ้าไปนำหามันในบ้าน
ฮะ ข่อยนำบ่ได้แล้วข่อย สูนแล้วเดี๋ยวนี้ ข่อย สูนแล้ว
อุ้ย
เจ้าไปมาจะกะ
ค่อยกระสอบกระสอบเขาจิบวบเจ้ากระสอบเขาก็จิบวบ
เจ้านั่น ไปหาเงินมาให้ข่อยเดี๋ยวนี้
เอาข่อยบ่ได้เป็นคนเท่นแต่เป็นบ้าจะมาเอาน้ำข่อย
ฮะ เจ้าไปหามาให้ข่อยเดี๋ยวนี้
ข่อยบ่ได้เป็นคนเส้น
บ่เป็นคนเช่นกะสร้าง เจ้าต้องไปหามาให้ข่อยเดี๋ยวนี้
โอ้เท่าอันนี้ข่อยบ่ได้เป็นคนเส้นแต่จะมาคุมเอาน้ำข่อยจังไหน
โอ้ย เงินหลายนี่ก็ใครนะ
มันติดเจ้าหลายปานใดดูนี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เออ
ถามงวดห้าสิบบาทบ่เดี๋ยวนี้
แม่น บอกมันเด้อไปจ่ายแน่
เออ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  นาง นาง ไปจังไหนเนี่ย ไปจังไหนเนี่ย
โอ้ยไปแล้วบ่
ไปแล้วเพิ่นไปแล้ว
โอ้ ยถ้าคือข่อยค่าแค่ห้าสิบบาทนั่นก็ได้
กูว่าจะติดเขาหลวงเขาหลายติดเขาห้าสิบบาทนี่บอกว่าบ่ใส่เขา
เออ
โอ้ย สมควรอยู่ดอกมึงเขาใส่เอาหน่อยโพดดอกเนาะ